สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูอ้นทุกวันอังคารอย่างเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ป .3 นะคะ จากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราเรียนเรื่องการหาค่าของตัวที่ไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกกันไปแล้ว ในสัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนเรื่องการหาค่าของตัวที่ไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การลบกัน เรามาดูว่าเราจะมีข้อสังเกตยังไงนะคะ ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากการบวกอยู่นะคะ อาจจะซับซ้อนกว่านิดนึง แต่ถ้าเรามีข้อสังเกต เราก็จะไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ สมมุติตัวอย่างนะคะ มาดูนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งก็เป็นโจทย์ของประโยคสัญลักษณ์การลบเห็นไหมคะ ช่องว่างลบ5เท่ากับ2ดังนั้นวิธีสังเกตก็คือเราสังเกตว่าช่องว่างในโจทย์อยู่ด้านหน้าถูกไหมคะเนี่ยช่องว่างที่เขากำหนดให้เนี่ยมันอยู่ด้านหน้า วิธีสังเกตก็คือถ้าช่องว่างอยู่ด้านหน้า เราจะนำตัวเลขที่มีหรือที่เขากำหนดให้มาก็คือ5กับ2เนี่ยเราจะนำมา บวกกันใช่ไหมคะเราจะนำมาบวกกันดังนั้นวิธีคิดนะคะวิธีทำจึงได้ว่าเขาให้เลข5กับเลข2มาเราก็จับเลข2กับเลข5มาบวกกันเลย ก็ได้7ใช่ไหมคะ5บวก2เป็น7ดังนั้นเราก็นำ7ลงมาเติมลงในช่องว่างแค่นี้เองนะคะทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะจากหน้า68โจทย์ข้อที่1มีอยู่ว่าช่องว่างลบกับ375เท่ากับ 8,025 วิธีสังเกตก็คือช่องว่างอยู่ด้านหน้าของโจทย์เราจึงจะนำตัวเลขที่เขาให้มาเนี่ยไปทำอะไรกันนะคะ ไปบวกกันใช่ไหมคะ ไปบวกกันนะคะคุณครูก็เอา 8,025 ตั้งบวกกับ375ไหนเรามาลองบวกกันดูซิ5บวก5เป็น10ใช่ไหมคะใส่0ทดไว้1 2บวก7ได้9บวกตัวทด1เป็น10ใช่ไหมคะก็ใส่0ทดไว้1ในหลักถัดมา0บวก3ได้3บวกตัวทด1ได้เท่าไหร่คะ ได้ 4 ใช่ไหมคะ 8 ไม่มีตัวบวกนะคะ ก็ชักลงมา ดังนั้นเราก็ได้ตัวเลขเพื่อที่จะนำมาเติมลงในช่องว่างแล้ว เราก็นำ 8,400 เติมลงไปนะคะ จึงได้คำตอบว่า 8,400 ลบ 375 มีค่าเท่ากับ 8,025 เสร็จเรียบร้อย เห็นไหมคะทีนี้มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็จะแตกต่างจากตัวอย่างที่ 1 เห็นไหมคะ เป็นโจทย์การลบเหมือนเดิม แต่ประโยคสัญลักษณ์การลบให้มาว่า 10 ลบช่องว่างเท่ากับ 4 เราจะสังเกตเห็นว่าช่องว่างอยู่ด้านหลัง วิธีสังเกตนะคะ ถ้าช่องว่างอยู่ด้านหลัง เราจะนำตัวเลขที่เขากำหนดมาให้เนี่ยมาลบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สังเกตว่าถ้าช่องว่างของโจทย์อยู่ด้านหลัง เราจะนำตัวเลขที่กำหนดให้มาลบกัน ในที่นี้โจทย์ให้มาว่า 10 ลบกับช่องว่างเท่ากับ 4 ใช่ไหมคะ เรามีเลข 10 และเลข 4 เราจึงนำมาลบกัน วิธีนำมาลบก็คือนำตัวที่มันเยอะมาตั้งและตัวที่น้อยมาลบออกใช่ไหมคะ 10 ลบ 4 ได้เท่าไหร่ลูก 10 ลบ 4 เหลือ 6 ถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องนำ 6 มาเติมลงในช่องว่างก็ได้เป็นคำตอบเห็นไหมคะ ข้อนี้จึงตอบว่า 10 ลบ 6 เท่ากับ 4 อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะ ซึ่งคุณครูยกมาจากหน้า 68 เป็นตัวอย่างข้อที่ 5 นะคะ เป็นตัวอย่างข้อที่ 5 โจทย์ให้มาว่า 1,531 นะคะ ลบกับช่องว่างเท่ากับ 1,000 เราสังเกตเห็นแล้วว่า ช่องว่างอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังลูก อยู่ด้านหลังใช่ไหมคะ จากเมื่อตะกี้ข้อสังเกตก็คือ ถ้าช่องว่างอยู่ด้านหลัง เราจะต้องนำตัวเลขที่เขากำหนดให้เนี่ยมาทำอะไรกันคะ มาลบกันเห็นไหมคะ วิธีการตั้งลบก็คือนำตัวที่มันมากมาตั้ง ลบตัวที่มันน้อยกว่า ก็คือนำ 1,531 ตั้งแล้วลบกับ 1,000 ใช่ไหมคะ อ่ะไหนลองมาลบกันเลย 1 ลบ 0 เหลือ 1 3 ลบ 0 เหลือ 3 5ลบ0เหลือ 5 1ลบ1เหลือ 0 เห็นไหมคะ เราก็ได้คำตอบลงมาเติมในช่องว่างละ ก็คือ 531 นั่นเอง ข้อนี้จึงตอบว่า 1,531 ลบ 531 เท่ากับ 1,000 เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลยนะคุณครูว่า ถ้าเราสังเกตเป็นนะคะสรุปนะคะ อย่าลืมข้อสังเกต ถ้าช่องว่างอยู่ด้านหน้า ให้นำตัวเลขสองจำนวนมาบวกกัน ถ้าช่องว่างอยู่ด้านหลังของโจทย์ ให้นำตัวเลขสองจำนวนมาลบกันนะคะงานวันนี้นะคะ วันอังคารที่ 24 สิงหาคม 2564 นะคะ งานชิ้นที่ 1 คือ เปิดคลิปเฉลยหน้า 66 ของคุณครูที่คุณครูส่งไปนะคะ แล้วตรวจงานจากสัปดาห์ที่แล้วของตัวเองให้เรียบร้อย เสร็จแล้วอย่าลืมรายงานคะแนนคุณครูในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นคะแนนเก็บด้วยนะลูกนะ ส่วนงานชิ้นที่2นะคะ ให้ทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะ หน้า 68 มีทั้งหมด 8 ข้อ ทำตามตัวอย่างที่คุณครูส่งให้ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งเช่นเดิม วันนี้นะคะคุณครูก็จะขอลานักเรียนไปก่อน พบกันในวิชาคณิตศาสตร์ในวันอังคารหน้านะคะ สวัสดีค่ะ